พี่ก้อง Hack ธรรมครับ เคยไหมครับ ตอนกลางคืนเราฝันอะไรแปลกๆ พอตื่นเช้ามาก็รู้สึกกังวลใจว่า เอ๊ะฝันแบบนี้มันจะเป็นลางร้ายอะไรหรือเปล่า ใช่ครับ ความรู้สึกแบบนี้เป็นกันทุกคนไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ในสมัยพุทธกาลก็เหมือนกันครับ มีเรื่องเล่าว่าพระเจ้าประเสนที่โกศล ท่านฝันประหลาดถึง สิบหก อย่างในคืนเดียว ตื่นมานี่กลัวมากเลยครับ ก็เลยไปปรึกษาพวกพราหมณ์หมอดู เขาก็บอกว่าเป็นลางร้าย ต้องฆ่าสัตว์บูชายัญครั้งใหญ่ แต่โชคดีครับ ที่พระมเหสีของท่านฉลาด ท่านแนะนำให้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าแทน ประเด็นก็คือ พระพุทธเจ้าท่านอธิบายว่า ความฝันเหล่านั้นน่ะ ไม่ได้เป็นลางร้ายกับตัวพระราชาเลย แต่เป็นภาพที่บอกถึงเหตุการณ์ในอนาคตอันไกลต่างหาก นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ ที่เรียกว่าอัลกอริทึมความฝัน คำว่าอัลกอริทึมในที่นี้ มันเหมือนกับขั้นตอนการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะครับ ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการทำงานของจิตที่ลึกซึ้งมากๆ โดยพระพุทธเจ้าท่านแบ่งสาเหตุของความฝันไว้ สี่ ประเภท หรือที่เรียกว่าสุปินเหตุสี่ หนึ่งคือธาตุโคภะ เกิดจากร่างกายเราไม่สมดุล เช่นกินเยอะไปหน่อยหรือกำลังป่วย ก็อาจจะทำให้ฝันวุ่นวายได้ สอง คืออนุภูตะปุพพะ คือฝันถึงเรื่องที่เราเจอมาหรือกังวลอยู่ อันนี้เจอบ่อยเลยใช่ไหมครับ ตอนจะสอบทีไรก็ฝันว่าทำข้อสอบไม่ได้ทุกที สาม คือเทวโตปสังหาระ หรือเทพสังหรณ์ อันนี้อาจจะฟังดูแปลกหน่อยนะครับ แต่ก็คือความฝันที่อาจมีภพภูมิอื่นมาสื่อสารกับเรา และสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือปุพพนนิมิต หรือลางบอกเหตุล่วงหน้าครับ เป็นความฝันที่เกิดจากกรรมของเรากำลังจะส่งผล มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ส่งมาบอกเราล่วงหน้า ดังนั้นเวลาเราฝัน พระพุทธเจ้าท่านให้เราเป็นนักวิเคราะห์ครับ ไม่ใช่เชื่อไปซะทุกอย่าง เพราะในสี่อย่างนี้มีแค่ประเภทสุดท้ายเท่านั้นที่เป็นความจริงแท้ๆ ลองเอาไปสังเกตความฝันของตัวเองกันดูนะครับ หรือไปฟังคลิปเต็มกันได้ที่ช่อง Hack ธรรมได้เลยนะครับ